สวัสดีค่ะ วันนี้อันจังจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวสวนโมโมหรือสวนลูกพีชกันนะคะ จากบ้านอันจังไปยังสวนลูกพีชนะคะ จะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ
3,000 เยนนะคะ 3,000 เยน
สวนนี้นะคะเป็นสวนประจำที่อันจังกับพี่แครอทไปกันทุกปีค่ะ
ก็เดี๋ยวเราไปให้ทางสวนนะคะเขาแพ็ค
ชื่อว่าสวนซาโตมิโนเองอยู่ในอำเภอฟุเอฟุกิจังหวัดยามานาชิค่ะ
はい。わ、すごい。これは美味しそう。วันนี้อันน่าอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆลูกนี้นะลูก
ฤดูกาลของลูกพีชญี่ปุ่นนะคะจะอยู่ราวๆปลายปลายเดือนมิถุนาจนถึงปลายเดือนสิงหาคมค่ะ
硬い、硬そう。こんにちは。
なさいますか？
これにしよう。
2つコースがあるんですけども、1つ目が畑で桃を40分間食べ放題のコースです。
คอร์สในการเก็บลูกพีชที่สวนนะคะจะมี
2つ目は桃を剥いでいただいて、そちらをお持ち帰りのコースです。
2 แบบค่ะคือทานบุฟเฟ่สดๆจากต้นนะคะ
6 個で3000 円、9 個で4500円
คนละ 1,500 เยนค่ะ ราคาเด็กจะอยู่ที่ 1,000 เยน ภายในเวลา 40 นาทีค่ะ แล้วก็แบบที่ 2 นะคะ คือเก็บกลับบ้าน 6 ลูก 3,000 เยน และ 9 ลูก 4,500 เยนค่ะ
様お願いいたしております。
ได้โมโมมา ลองชิมหนึ่งลูกนะคะ 去年はこっちもいっぱいテーブルあるけど。
桃食べて。
はい。เอาไหม ร่วงเยอะด้วยนะ เนี่ยค่ะ น่าเก็บอะ อยากเก็บให้หมดเลย <laughs> อยากเก็บโมโมให้หมดเลยนะคะ โอ้ย อยากเก็บ มันแบบ เนาะ ลูกมันแบบ เนี่ย เต็มต้นเลย คนยังน้อยอยู่นะเพื่อนๆ โอ้ยดูค่ะ เพียบเลย
枝も。
ちょっと待ってね。いっぱいあるわ。
ちゃんと枝を持ってってください。あれやったら取ってあげるよ。
โหเยอะมากเลย โมโมนะคะ
あ
大丈夫ね、これ。
あ、うん。
すぐ食べる。
うん、すぐ食べる。はい。
ここに穴が開いてる。
うん。穴開いてたか。
เอาลูกนี้อีกนะ
き
あと4個。
これ取ってあげるから。これやろ。
ううん。そっち。
こっち。
お、
はい。
ちょっと待って。まだ、まだまだか。一番上の方にしよう。サイズどう？触ってみたらわかる？
まあ、
どう？上、一番上と、あ、そっちの方が大きいかな。
うん、こっちとこっちの方が大きいんじゃないかな。
どう？そっか。じゃあ、それとちょうだい。うん、それ。うん。
いい？
はーい。
硬い、硬そう。まだ硬そうね。おばちゃん、こっち大きいわ。見つけた。
桃狩りできるか？枝持っとこうか？いるか？
はい。わ、すごい。これは美味しそう。ほら。วันนี้อันน่าอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ลูกนี้นะ ดูはい。あともう一個。
見えるべいい。
เจอลูกใหญ่แล้วこれにする。
ちゃんと枝は持ってんな。
はい。
はい。
ได้แล้วค่ะ เจอแล้วลูกใหญ่เพิ่งจะเจอเนาะ เยอะมากเลยอยากเก็บให้หมดเลย <laughs> 全部取りたいけど。はい。これ最後。6目。6ลูกนะคะเพื่อนๆจังกับพี่แครอทเลือกแบบ6ลูก 3,000 เยนนะคะ คือเก็บกลับบ้านนะคะ ก็ลูกใหญ่อยู่นะ แต่ว่าเล็กกว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วรู้สึกจะใหญ่กว่านี้นะคะเพื่อนๆ เก็บได้6ลูกแล้วนะคะ ปีนี้มาเก็บโมโมอีกส่วนเดิมนะ ส่วนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ ไม่ได้เป็นบุฟเฟ่ต์แล้วนะ เพราะว่าบุฟเฟ่ต์นี่กินไม่คุ้มนะคะ เพื่อนๆก็เลยเก็บกลับบ้านดีกว่านะคะ เลือกลูกใหญ่ๆเก็บกลับบ้านนะคะ 6ลูกนะคะ 3,000 เยนนะคะ 3,000 เยน ไป ก็เดี๋ยวเอาไปให้ทางสวนนะคะ เขาแพ็ค ไอ้ let's go.
うん。